วันนี้ก็ได้มาร่วม เวที เสวนาหรือสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน เมื่อเสร็จกิจกรรมการ ประชุมสัมมนาแล้วภาคกลางคืนเราจะมีหนังตะลุง ที่มาทำการแสดง พวกเราก็เลยเลือกเอาหนังบุญธรรม เทิดเกียรติชาติ มาแสดงในเวทีตรงนี้ การแสดงหนังตะลุงของนายหนังบุญธรรมเทิดเกียรติชาติ รู้สึกว่า เป็นที่ประทับใจ ของบรรดาคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนและ บรรดาสมาชิกที่มาร่วมสัมมนามากมายไม่ผิดหวังในเรื่องการ ที่เลือกเอาหนังบุญธรรมเทิดเกียรติชาติมาทำการแสดง เพราะเขาเป็นหนังตะลุงที่มองแล้วในทัศนะของผม อาจารย์ท้าวน้อย มองว่า เป็นหนังตะลุง ที่มีสาระ แสดง นอกจากสาระแล้วยังให้ความรู้ กับนักดูหนังตะลุงทั้งหลาย การตลก ก็ไม่ลามกอนาจาร พูดจามีเหตุผล เสียง การขับกลอน ในการแสดงหนังตะลุงก็เยี่ยมยอด พูดภาษา ปากใต้ว่าเสียงดีเสียงก็ดี ตลกก็ดี เลยผมสรุปว่าหนัง บุญธรรมเทิด เกียรติชาติ เป็นหนังตะลุงวิชาการ เพราะรู้หนังตะลุงบุญธรรมแล้ว นอกจากได้ ความบันเทิงแล้วยังได้สาระความรู้ คำพูดบางคำ สามารถ จะแปลให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความเข้าใจว่าความเป็นมาอย่างไร ความหมายอย่างไรสำคัญอย่างไร ซึ่งจะมีครบอยู่ในการแสดงหนังตะลุงของนายหนังบุญธรรมเทิดเกียรติชาติ ในทุกเรื่องทุกตอน ก็เราถือว่าเรา คนใต้ หรือปักใต้ทั้ง14จังหวัด เราจะหาอัจฉริยะหนังตะลุงแบบนี้ มันคงจะหายาก ที่เราได้มาแล้วก็คือหนังบุญธรรม นะครับ ฉะนั้น กระผมนายหนังคราวน้อยก็ใกล้จะขอฝาก หนังตะลุงโรงนี้ไว้กับ นักชมหนังตะลุงทั้งหลาย เอาไว้ในความรู้สึกการจะเอาหนังตะลุงไปแสดง ผมอาจารย์ขาวน้อยคิดว่าน่าจะเอาหนังตะลุงคณะบุญธรรมเทิดเกียรติชาติ ไปเผยแพร่ คนที่ดูหนังตะลุงบุญธรรมได้ทั้งสาระ ได้ทั้งความบันเทิง เราได้อรรถรสแทบจะครบทุกอย่าง เพราะหนังตะลุงบุญธรรมเทิดเกียรติชาติเป็นหนังตะลุงพันธุ์แท้ และก็ขอขอบคุณ ทั้งนายหนังและทั้งคณะ พร้อมด้วยพวกคณะทำดนตรีพื้นบ้านประกอบการแสดงหนังตะลุงทุกคน และก็ขอขอบคุณ ผู้ชมผู้ร่วมสัมมนาทั้งหลาย ที่ได้ให้เกียรติ มานั่งชมหนังตะลุงบุญธรรมเทิดเกียรติชาติจน เลิกการแสดง
ที่ อย่างโบราณว่า พยายามคบหาเสวนาปราชญ์บัณฑิตชีวิตจะเป็นมงคล แต่ในสังคมนี้จะให้คนเป็นคนดีทั้งหมดก็ไม่ได้จะชั่วร้ายทั้งหมดก็ไม่มีนะครับ ภาคกลางคืนนะครับนำเอาหนังอาจารย์ ดร.บุญธรรมเทิดเกียรติชาติซึ่งเป็นหนังระดับมหาบัณฑิตนะครับมาแสดงให้ความรู้ในแนวคิดในเชิงทฤษฎีหรือว่าเชิง อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมเพราะว่าท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีความรู้ในด้านประเพณีวัฒนธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณอะไรพวกนี้นะครับมาแสดงแบบประยุกต์ให้เข้ากับกาลเทศะเวลาสถานที่ก็ทำให้พวกเราได้แง่คิดหลายเรื่องนะครับเพราะว่าท่านได้เขาเรียกว่าผู้รู้นะครับพยายามเรียนและพยายามสรรหาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะภายในประเทศหรือ ข้อมูลต่างๆของบุคคลสำคัญของโลกมาแจมเข้าในเนื้อหาของหนังตะลุงชี้ให้เห็นว่าคนเราถ้ามีอำนาจมีสิ่งไหนที่มันสามารถที่จะให้คุณให้โทษหรือว่าจะให้ความเป็นธรรมกับสังคมอย่างในฉากตอนหนึ่งของท่านท่านแสดงว่าไอ้คนพาลนะครับมันมีอาวุธ มีสิ่งที่สามารถจะทำลายล้างให้สังคมนี้ วอดวายก็ได้คือตอนนั้นผมดูว่าในฉากหนึ่งของท่านนะท่านมียักษ์ตนหนึ่งแต่ไม่ได้มีความสามารถอะไรแต่ได้ของดีวิเศษคือขวานคว้ากายสิทธิ์แล้วมาระรานชาวบ้าน ก็ถือว่าตนเองนะมีอาวุธที่สามารถจะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้าเหมือนกับอย่างว่าเรามีนิวเคลียร์มีอะไรระเบิดปรมาณูอะไรพวกนี้นะครับจะทำลายล้างสังคมก็ได้แสดงว่าคนคนนั้นไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรม คิดว่าตัวเองใหญ่ตนเองมีอำนาจมีเงิน สามารถจะทำอะไรก็ได้ไม่ได้มองถึงคุณภาพชีวิตของคนทั่วไปชาวบ้านซึ่งมาไม่รู้อิโนอิเนและเป็นเจ้าของพื้นที่บางทีมารุกละรานเขาอะก็ทำให้เห็นว่าคนไม่ดีมีอำนาจเนี่ยประเทศชาติ แย่นะครับถือว่าทุกคนเกิดมาเป็นคนมีสิทธิเท่ากันคือสิทธิของมนุษยชนผมประทับใจมากเป็นคนที่เห็นว่าสังคมนี้ต้องช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันไม่เอารัดไม่เอาเปรียบก็เลยทำให้หนังบุญธรรมเนี่ยมาชี้เหตุชี้ผลชี้ดีชี้ชั่วว่าอย่าให้คนไม่ดีมีอำนาจมีอาวุธในมือถ้าคิดไม่ดีแล้วประเทศชาติฉิบหายแน่นอนก็ถือว่าหนังบุญธรรมเป็นหนังระดับมหาบัณฑิตที่รู้จัก ชี้แนะ ให้วิเคราะห์ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่วอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะก็เลยเห็นว่าได้ดูหนังบุญธรรมก็ถือว่าได้ดูสังคมรวมๆนะครับไม่ว่าฝ่ายเศรษฐกิจ ฝ่ายสิ่งแวดล้อมการเมืองสังคมและวิถีชีวิตของชาวบ้านก็เลยถือว่ามันเป็นประโยชน์มากนะครับหนัง จะแสดงนี่เขาเรียกว่าให้มีประโยชน์กับผู้ดู ไม่มากก็น้อยแต่สำหรับผมถือว่าอาจารย์บุญธรรมเทิดเกียรติชาติเป็นมหาบัณฑิตที่นำสิ่งที่สมควรให้กับชาวบ้านซึ่งที่เขาเรียกว่ารากหญ้าแต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับน่าจะเป็นฐานรากของประเทศมากกว่าเพราะคนพวกนี้เจ้าของภาษีนะครับที่ช่วยให้ ทางรัฐนะมีเงินมาพัฒนาประเทศชาติเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชนทุกๆกลุ่มทุกๆประเทศ ทุกๆจังหวัดทุกๆพื้นที่นะครับผมกับผมในนามหนังเสริมศิลป์ศิษย์หนังกั้นทองหล่อแล้วกับผมพูดจากความรู้สึกจริงๆว่ามานี้คุ้มค่าขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการมนุษย์สิทธิมนุษยชนและผู้ร่วมสัมมนาทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมขอให้คิดดีทำดีอัลเลาะห์เจ้าคงจะช่วยสรรเสริญให้ท่านเจริญประสบกับสันติสุขต่อไปเพราะเมืองไทยต้องเป็นหนึ่งเดียวอยู่ภายใต้ร่มโพธิสมภารของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพ่อหลวงของเราขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานกระผมขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้สวัสดีครับ